สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ หลากหลายเลยนะครับ มาเชิญชมกันก่อนนะครับ เล่มที่ 1 ยาวอยู่ที่ 6 นิ้ว 3 หุนกว้าง 1 นิ้ว 4 หุนครึ่ง สัน 4 มิลนะครับ เล่มที่ 1 ที่ 2 เป็นเม็ดลูกปืนเยอรมันนะครับ ขนาด 200 กรัมนะครับ สัน 4 มิลสวยมากเลยนะครับ ราคาเล่มละ 500 บาทครับ ผมจัด ออกแบบมาสำหรับงานครัวโดยเฉพาะเลยนะครับ เล่มที่ 2 เป็นมีดแล่นะครับ เหล็กเดียวกันครับ เม็ดลูกปืนยาวอยู่ที่ 7.1 กว้าง 1.6 สัน 4 มิลนะครับผม ราคา 500 บาทครับ เล่ม 3 นะครับ เป็นมีดแหลมนะครับซุยเล็กนะครับ ยาว 9.3 กว้าง 1.6 นะครับ กว้าง 1.6 สันอยู่ที่ 5.5 มิล น้ำหนักอยู่ที่ 350 กรัมครับ ราคาอยู่ที่ 650 บาทครับ เล่มที่ 5 9.4 กว้าง 1.5 นะครับ สัน 5.5 6.5 มิลครับ น้ำหนัก 300 กรัม เล่มที่ 5 ยาวอยู่ที่ 9.4 กว้าง 1.5 สัน 5 มิล น้ำหนัก 300 กรัมครับ เล่มที่ 6 นะครับ เป็นทรงแคมป์นะครับ ทั้งหมดเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะครับ ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วกว้าง 1.6 สัน 45 นะครับผม 4.5 น้ำหนัก 400 กรัมครับ เป็นทรงแคมป์ครับผมจัดมากเลยนะครับ ทุกเล่มเสียจะทำคมก่อนส่งนะครับ ให้คมจัดกับกระดาษทุกเล่มเลยนะครับ จัดกว่าที่ลงคลิปมากเลยนะครับผม เล่มที่ 7 เป็นทรงแลมโบ้ยาว 11 นิ้ว 2 หุน กว้าง 1.6 นะครับผม สัน 4 มิลครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ เล่มที่ 8 ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว 1 หนกว้าง 1.5 สัน 4 มิลน้ำหนัก 400 ครับ เป็นแลมโบ้ครับผมโอ้คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่ 9 เป็นเหน็บยักษ์น้ำหนักถึง 800 กรัมนะครับผม 800 กรัม ยาว 13 นิ้ว 5 หน กว้าง 2.5 สัน 8 มิลนะครับ เป็นทรงเหน็บเนื้อนะครับ 1,200 บาทครับ นะครับ ผมจัดนะครับ เล่มสุดท้ายเหน็บยักษ์สุดๆเลยนะครับ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ ยาว 14 นิ้ว 2 หนกว้าง 2.6 คมอยู่ที่ 8.5 มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโล
ราคาอยู่ที่ 1,350 บาทครับ
ใหญ่มาก 1 กิโลกรัมนะครับ เป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะครับผม มีทั้งหมด 10 เล่มนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์ 089 756 0208 ครับ ทุกเล่มแถมฝัก PVC นะครับ เสียจะทำคมก่อนส่งนะครับ ให้คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ